ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดือนกรกฎาคม หกห้า นะคะ หวยลาวพัฒนา วันนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ วันนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดนะคะ หวยลาวพัฒนารูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะศูนย์เจ็ดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดปาร์ตี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ